ถ่ายรูปสินค้าให้ได้ฉากหลังสวยๆแบบนี้ทำได้ง่ายๆตามเลยจ้า ขั้นตอนแรกให้เริ่มเรานะคะนำสินค้าของเราเนี่ยมาถ่ายรูปแนะนำเป็นฉากพื้นหลังเรียบๆมันจะได้ตัดออกง่ายๆเนาะหลังจากนั้นพอเราถ่ายรูปที่เราต้องการนะคะ รูปสินค้าเนาะเรียบร้อยแล้วให้เราไปเข้าแอป PhotoRoom เลย แอปนี้เขาจะทำการตัดพื้นหลังออกให้เราอัตโนมัติ กดเริ่มจากภาพถ่ายเลือกภาพสินค้าที่เราต้องการจ้ะจากนั้นนะคะมันก็จะสแกนเอาเฉพาะรูปสินค้าให้เราตัดฉากหลังออก เสร็จเรียบร้อยให้เราไปเลือกนะคะคลาสสิกตัวที่2จากนั้นเราจะทำการเลือกพื้นหลังค่ะ แล้วเราก็จะมาเลือกเปลี่ยนพื้นหลัง จากนั้นพิมพ์ตรงค้นหาค่ะ เราอยากได้พื้นหลังที่เป็นพื้นหลังแบบไหนครูพินก็จะพิมพ์คำว่าโต๊ะ มันก็จะมีรูปฟรีๆที่เป็น background เป็นรูปโต๊ะมาให้เราเพียบเลยค่ะ ลองเลือกดูให้เข้ากับสินค้าของเรานะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าตัวสินค้าของเราเนี่ยมันสามารถใส่เงาสินค้าได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครูพินพาใส่เงาเนาะ มาตรงคำว่าเงาจากนั้นเลื่อนไปซ้ายขวาค่ะ เงามันก็จะเข้มขึ้นหรือจางลงนะคะ แค่นี้เราก็ได้เงาของสินค้านะคะ เสมือนว่ารูปสินค้าเราเนี่ยไปอยู่ในฉากพื้นหลังนั้นด้วย ถ้าเรายังไม่พอใจสามารถเลือกพื้นหลังใหม่ได้ครูพินก็จะพิมพ์ไปเรื่อยๆอะค่ะเดี๋ยววันนี้จะให้คีย์นะคะว่าเราจะพิมพ์ฉากพื้นหลังประมาณไหนครูพินก็จะพิมพ์คำว่าโต๊ะคำว่าหินคำว่าทะเลคำว่า หญ้าดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะมี background สวยๆให้เราเยอะมากเลย แล้วก็คำว่าตะกร้าอย่างเงี้ย เพราะว่าเอาสินค้าเราไปอยู่ด้วยจะสวยมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะลองไปเล่นดูเนาะใครที่ ติดตรงไหนทำไม่ได้หรือไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามครูพินได้นะคะ พอเราได้ภาพที่ต้องการเราก็กดบันทึก กดบันทึกเสร็จแล้วเราต้องการพื้นหลังใหม่เราก็มาแค่คีย์เปลี่ยนพื้นหลังใหม่ แค่นี้แล้วเราก็กดบันทึกอีกค่ะนะคะทำงานง่ายมาก เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะลองไปเล่นกันดูนะกับแอป PhotoRoom นะคะ สำหรับใครที่นะคะทำตามขั้นตอนไหนไม่ทันนะคะ ก็สามารถ inbox มาสอบถามครูพินได้เลย หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูพินมาตอบอีกทีหนึ่งจ้าสำหรับใครชอบคลิปนี้ครูพินฝากกดไลค์กดติดตามครูพินด้วยนะ อยากได้ภาพสวยๆ ติดตามครูพินไว้เลยจ้า เดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคดีๆ อีกเพียบค่ะ